และในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลประธานกองประกวด Miss Grand Thailand
ครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับการเฉลิมฉลอง 10 year anniversary ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านด้านหลังของผมครับ นี่คือความที่สุดในประเทศไทยสำหรับเวทีการประกวดนางงาม เวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจากใจอยากจะยืนร้องไห้แต่ไม่สามารถจะร้องได้เพราะเวลาจำกัดมากขอบคุณผู้สนับสนุนการประกวดตั้งแต่มี Miss Grand Thailand ตั้งแต่ปีที่1เป็นต้นมาปัจจุบันครบ10 ปีต้องกราบสวัสดีทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับจากใจจริงๆถ้าไม่มีพวกท่านเราไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้10 ปีแล้วไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาท ชาตินี้จะเป็นหนี้บุญคุณทุกท่านตลอดไปเพราะว่าเราได้เงินของท่านมาทุกบาททุกสตางค์เรานำมาใช้เพื่อพัฒนาคนรุ่นใหม่นะครับที่เป็นผู้หญิงที่มี3อย่างที่ครบถ้วนคือ Best Body Beauty และก็ Brain เพราะฉะนั้นเวที Miss Grand Thailand ของเราเป็นเวทีที่ชัดเจนนะครับเราต้องการหาผู้หญิงยุคใหม่ที่ไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยเราก้าวข้ามการประกวดนางงามไปแล้วเราต้องการผู้หญิงสวยที่มีคุณภาพครบทุกด้านและเป็นผู้หญิงที่สามารถใช้ชีวิตได้ดีเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นกระบอกเสียงให้กับประเทศไทยเพราะว่าเวที Miss Grand Thailand เราเน้นเสรีภาพสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยครับเพราะฉะนั้นเราจะต่อสู้กันต่อไปด้วยพลังของคนรุ่นใหม่ไม่เป็นเพียงแค่การประกวดนางงามแต่นางงามทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับทุกคนที่มีมงกุฎวันนี้มีทั้งหมด87 มงกุฎนะครับ77 คนอยู่ด้านหลังเป็นตัวแทนจากทุกจังหวัดผมบอกเลยครับว่านะ 10 year anniversary ผมไม่เสียใจเลยที่ผมต้องทุ่มเงินมากกว่าปกติเพราะคุณดูทุกคนครับวันนี้ทำโชว์ผมถือว่าไม่มีใครพลาดขอเสียงปรบมือให้เขาอีกครั้งหนึ่งครับ สุดยอดมาก พูดด้วยความเต็มใจและอุ่นใจเหลือเกินว่ารักพวกเขาทุกคนอย่างสุดหัวใจ เพราะว่าเขามาแบบเต็มใจ นี่คือเสน่ห์ของเวที Miss Grand Thailand ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรายืนหยัดอยู่ก็คือ เราจะพัฒนาฝีมือของเราขึ้นไปเรื่อยๆ10 ปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ หลายคนบอกว่าเราประสบความสำเร็จ แต่เอาจริงๆนะครับ ผมไม่อยากใช้คำว่าประสบความสำเร็จ เราไปถึงเป้าหมายในระดับหนึ่งที่เราวางไว้ และในปีนี้ครับเราจะเปลี่ยนนามสกุลกัน เพราะฉะนั้นทุกท่านที่เป็น FC ของ Miss Grand ก็จะได้เปลี่ยนนามสกุลกันด้วย เราจะเป็น Miss Grand มหาชนในปีนี้ครับ เราจะก้าวเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะเพื่อให้เป็นเวทีแรกของโลก และของประเทศไทยที่เราเป็นมหาชนจากการประกวดนางงามจริงๆ เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าความยั่งยืน ความตั้งใจ ความพยายามไม่เคยทรยศใคร และเราเป็นสมบัติของประเทศไทยโดยแท้จริง ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ให้กำลังใจกันมาตลอด กลับไปย้อนนึกถึงปี 2013 เรารู้สึกว่าเป็นปีที่เราต้องกดดันมากนะครับ และในวันนี้ผู้ชนะคนแรกของประเทศไทยก็มาอยู่ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้อ๋อยาดาพร้อมช่อดอกไม้ให้ผมนิดนึง เพราะวันนี้นะครับ ขอช่อดอกไม้ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้อ๋อยาดาหน่อยครับ ยังสวยเหมือนเดิมนะครับเพิ่งจบการศึกษาปริญญาโทจากอังกฤษนะครับ แล้วก็กำลังดังอยู่นะครับ เป็นนักแสดงทางช่อง 7นะครับปรากฏว่าน้องเป็นคนที่เก่งมาก เก่งที่จะฉลาดคิด ขณะที่น้ำกำลังขึ้นนะดวงกำลังขึ้นแต่หักมุมนะไปเรียนจนจบปริญญาโทที่อังกฤษ และกำลังจะกลับไปรับปริญญา ซึ่งถือว่านี่คือเสน่ห์ใครบอกว่ามิสแกรนด์ไม่มีการศึกษาหรือการศึกษาน้อยไม่มีฐานะคิดผิดคิดใหม่ได้นะครับ ยังคงยืนยันนะครับ เวทีเราไม่มีวันสิ้นสุด เพราะเราเป็นเจ้าของและ FC ทุกคนกำลังจะเป็นเจ้าของคล้ายๆกับผมครับ เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ภายในสิ้นปีนี้ทุกคนมีสิทธิ์เป็นเจ้าของได้นะครับ ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้อำนวยการกองประกวดทุกๆท่านนะครับ ที่ต่อสู้กันมานะครับจนถึงปีนี้นะครับ ถึงแม้ว่าระบบจังหวัดนะฮะอาจจะมีมาประมาณ 7 ปีนะครับ แต่ทุกท่านก็ทำได้เต็มที่ แล้วก็มีเม็ดเงินนะครับ ไหลเข้าสู่จังหวัดท่านทุก ๆ จังหวัด แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งทุกๆท่านขอบคุณพี่โอยาย่าขอบคุณคุณหมอกันทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าพูดไม่หมดต้องขออภัย แต่ในที่นี้ขออนุญาตนะครับ เพราะว่ามี Title Sponsor รายที่น่ารักที่สุดนะครับ ผมจะเกาะเขาตลอดจนถึงปีที่ 20 นะครับ ในโอกาสนี้ขออนุญาตเชิญ CEO นิดนึงนะครับของหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์หรือหงทอง .com ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขออนุญาตมอบช่อดอกไม้เป็นกรณีพิเศษเพื่อเป็นสนธิสัญญาว่าปีหน้าขอ20 ล้านรับเลยครับ ไม่รู้ละเดี๋ยววางบิลเลยนะฮะขอบคุณจริงๆขออนุญาตขอบคุณจากใจน้องๆพี่ๆสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยขอบคุณแฟนคลับมิสแกรนด์ที่เริ่มจากเพียงแค่ไม่กี่คน แล้วค่อยๆเปลี่ยนใจทีละนิดทีละนิดนะครับจนขณะนี้ผมถือว่าเราเป็นครอบครัวที่ใหญ่นับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์แล้วเราก็เป็นเวทีอันดับหนึ่งจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณที่เปิดใจต้อนรับเรามากขึ้นเราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเด็ดขาดเพราะว่ามูลค่ามันคงไม่ใช่เรื่องของเงินนะครับไม่ใช่เรื่องของว่าความสำเร็จคืออะไรแต่มูลค่าที่แท้จริงก็คือความรักที่ทุกคนเปิดใจให้กับเรายอมที่จะหันมามองแบรนด์ไทยนะครับแล้วก็พักก่อนสำหรับแบรนด์ต่างประเทศเพราะว่าประเทศไทย ไม่เคยแพ้ใครในโลก ประโยคสุดท้ายที่จะบอกเอาไว้ผมเดินทางมาทั่วโลกเพิ่งกลับจากโคลัมเบียทุกที่เขาภูมิใจกับเรามากเหมือนกับทุกคนในที่นี้แต่ยังมีคนไทยบางจำพวกที่พยายามเหยียบคนไทยด้วยกันเอง อย่าเหยียบมากเลยครับเพราะเดี๋ยวคุณจะจมไปพร้อมกับการเหยียบ We are Grand the one and only ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
ครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลเป็นอย่างสูงครับเรียนเชิญคุณณวัฒน์ให้เกียรติในการถ่ายภาพนะครับกับผู้เข้าประกวดทั้ง71จังหวัดครับ และนี่นะครับคือความยิ่งใหญ่นะครับของ Miss Grand Thailand 2022 นะครับ So right, so coming up next, so please welcome Miss Grand International 2021 เวียงจุกจุยดิง และทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับติดตามทุกกิจกรรมของเราที่เกิดขึ้นนะครับผ่านทางทุกโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube Channel Grand TV Facebook Instagram TikTok Miss Grand Thailand นะครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่